สวัสดีครับ ผมธนพลบังคันเดชกรรมการผู้จัดการบริษัทน้ำดื่ม เค เอส วาย นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาวิเคราะห์นะครับโรคภัยไข้เจ็บกับน้ำดื่ม เค เอส วาย นะครับว่า ปัญหาที่พวกเราเจ็บป่วยทุกวันนี้มันมาจากสาเหตุอะไร นะครับ เราต้องกลับไปดูก่อนนะครับว่าเราเนี่ยเกิดจากอะไร นะครับ เรามาเป็นมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไร นะครับ ร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยนะครับเกิดจากดินน้ำลมไฟนะครับ ไม่เอาอากาศธาตุวิญญาณธาตุยังไม่เอามารวมนะครับ <coughs> แยกออกไปก่อน เอาแค่สี่ธาตุหลักๆ ดินธาตุดินนะครับ ผมจะพูดทางพุทธศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ผสมผสานกัน นะครับธาตุดินก็คือภาษาพระเนี่ยเขาจะเรียกว่า ผมขนเล็บฟันหนังกระดูกโครงสร้างร่างกายอวัยวะต่างๆเนี่ยยี่สิบประการ ถ้าเป็นภาษาหมอหรือวิทยาศาสตร์เขาก็จะเรียกว่าอวัยวะต่างๆ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับ นะครับ แล้วก็ <coughs> เรามีธาตุดินนะครับ อาหารของธาตุดินที่เรา ต้องกินทุกมื้อเนี่ย ถ้าเราไม่กินก็ไม่ได้ เราจะต้องกินอาหารสามมื้อนะครับ อาหารครบห้าหมู่ วิตามินเกลือแร่ต่างๆ เราก็ต้องกินเพื่อบำรุงอวัยวะของเรา นะครับ แต่ท่านรู้ไหมครับ ทุกวันนี้อาหารของธาตุดินมันเป็นพิษ ตอนนี้เราอยู่ในยุคมหันตภัยร้ายอาหารเป็นพิษ หมูเป็ดไก่ฉีดยาอยู่ในฟาร์มนะครับ สารเนื้อเร่งเนื้อแดง พืชผักทั้งหมดต้องฉีดยาฆ่าแมลงเกษตรเกษตรอินเกษตรเคมี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพริก หอมกระเทียม โหระพาใบกะเพรา ฉีดยาหมดแล้วครับนะครับ มันก็ตกค้างอาหารทะเลก็แช่ฟอร์มาลีน ไหนๆจะปิ้งย่างไขมันอีกนะครับ น้ำมันทรานต่างๆนะครับ ไหนจะน้ำหมักน้ำเหล้าเบียร์อะไรต่างๆนะครับ น้ำปรุงแต่งทั้งหลาย นะครับ มันเป็นพิษ นะครับ เมื่อเมื่อเรากินอาหารพวกนี้เข้าไปแล้ว มันไปทำลายอวัยวะเราหรือธาตุดินของเรา นะครับ มันก็เกิดการสะสม นะครับ สาเหตุใหญ่มาด้วยเรื่องนี้ ธาตุต่อไปก็คือธาตุน้ำ ธาตุน้ำในตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายเรามีเป็นน้ำ นะครับ เป็นน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำทุกวันนี้จะต้องเป็นน้ำแบบไหน ก็ต้องเป็นน้ำโมเลกุลเล็ก ขับสารพิษออกจากร่างกายได้ นะครับ เป็น มีความสภาพความเป็นด่างนะครับ ก็ต้องไม่เกิน เจ็ดจุดห้า ถึง แปดจุดห้า อยู่เล้งนี้นะครับ เพราะเกินกว่านี้ไม่ได้ เดี๋ยวไตเราจะมีปัญหา นะครับ แล้วก็ต้องเป็นน้ำ โอ อาร์ พี ลบก็คือไม่มีสารปนเปื้อนไม่มีโลหะหนักปะปนอยู่ โอ อาร์ พี ลบบางคนงงนะครับ ถ้าน้ำน้ำประปาก็คือคลอรีนนั่นแหละ นะครับ ตัวตัวผสมอยู่ นะครับ แล้วก็ต้องเป็นน้ำประจุลบแหละครับ เป็น โอ อาร์ พี เป็นพลังงาน ตัวนี้นะครับ ต้องมีครบเครื่องเลยนะครับ ถึงจะเอาโรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์อยู่ได้ จะทำให้สุขภาพเราดีกลับขึ้นมาได้ นะครับ เพราะฉะนั้นน้ำดื่ม เค เอส วาย นี้ เน้นเรื่องเดียวนะครับ เรื่อง โรคภัยไข้เจ็บของมนุษย์ คนเรานี่แหละครับแล้วก็สัตว์แล้วก็พืช นะครับลองดู ถ้าไม่ลองท่านก็ไม่รู้ หลังชนกำแพงแล้วไปไหนมาไหนแล้วขายรถขายบ้านขายที่ดินขายมาหมดแล้ว ไม่หายเราขออาสาเป็นทางเลือก นะครับ มนุษย์เรานะครับเกิดจากธาตุน้ำแล้วต่อไปมีธาตุน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายของเราเนี่ยยังไม่พอ นะครับเราก็จะต้องมีธาตุลม ธาตุลมในที่นี้ภาษาพระเขาเรียกว่าธาตุลมลมหกประการเนี่ยนะครับธาตุภาษา ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าออกซิเจน ออกซิเจนบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นร่างกายเราจะขาดออกซิเจนไม่ได้ ถ้าเราขาดธาตุลมเนี่ยครับโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นมันจะตามมาเพียบเลยระบบสมดุลร่างกายมันจะผิดเพี้ยนไป นะครับระบบเลือดก็จะหนืดจะข้นจะลิ่มนะครับระบบดูดซึมขับถ่ายระบบอะไรต่างๆมันจะผิดเพี้ยนระบบหัวใจระบบประสาทระบบสืบพันธุ์ต่อมไร้ท่อน้ำเหลืองต่างๆมันจะมีปัญหาหมด นะครับเพราะว่าออกซิเจนเราไม่เพียงพอภายในร่างกายเราจะเป็นกรดนะครับมันจะเป็นรังที่อยู่ของเชื้อโรค นะครับธาตุลมเนี่ยนะครับไวมากครับถ้าเราไม่ได้ประมาณสามนาทีถึงสี่นาทีเราก็ม้วยมรณาแล้วครับคือตายนะครับ นะครับไวมากนะครับเพราะฉะนั้นอีกธาตุหนึ่งที่จะเข้ามาร่วมด้วยนะครับเรามีธาตุดินธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมเนี่ยเรายังไม่มีประกอบเป็นชีวิตเราไม่ได้นะครับเราจะต้องมีอีกตัวนึงคือธาตุไฟ